สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ มาเจอกันคลิปนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนพอดีนะคะ คุณป้าก็เลยพาถักเสื้อใส่หน้าร้อน ซึ่งก็เป็นลายถักง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็จะมีสีสันสวยงามขึ้นมา เข้ากับฤดูนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบงานถักแบบนี้แนวนี้ก็มาดูมาถักไปด้วยกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปถักกันนะคะ มาดูไหมที่คุณป้าใช้ถัก ในตัวที่จะมาถักสาธิตสีจะไม่เหมือนตัวที่เป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าสีเขาหมดเนาะ ไหมหมดนะคะ ก็เลยใช้สีอื่นแทน เป็นการเก็บไหมที่เรามีอยู่นะคะ ไปในตัวด้วยเนาะ ค่ะ เพื่อนๆมีไหมเหลืออยู่ก็เอามาสามารถเอามาใช้ได้นะคะ ป้าก็จะใช้ไหมเบอร์ 20 นะคะ สีประมาณนี้ในที่จะสาธิตต่อไปเนาะ เข็มก็เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คุณป้าจะใช้เข็มแบบนี้นะคะ 1.5 มิล เข็มนี่ตามถนัดเลยนะคะ ใครใช้ถักไหมเบอร์ 20 ใช้เข็มเบอร์อะไรถนัดก็จัดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เราจะเริ่มต้นถักชิ้นหน้าก่อนนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ข้างหน้านี้ ไปดูกันเลยค่ะ คุณป้าจะเริ่มใช้ไหมสีอะไรก่อนดีเนาะ เดี๋ยวนะคะ เราจะเริ่มต้นถักห่วงนะคะ เริ่มต้นโซ่สี่ จิ้มลงในโซ่ที่สี่นะคะ นี่เท่ากับ1ห่วง เราจะถักห่วงแบบนี้ไป 13 ห่วงนะคะ ห่วงต่อไปโซ่3ถักง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ การเริ่มต้น ถักให้ได้ 13 ห่วง พอได้ 13 ห่วงจะได้งานแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูแถวต่อไปเลย เราจะถักงานพลิกกลับไปกลับมานะคะ สังเกตว่าโซ่3ที่เราทำจะอยู่ด้านล่างนะคะ โซ่3 จิ้มลงในห่วงนี้เลย ได้2หลัก โซ่2จิ้มลงในห่วงเหมือนเดิม อีก2หลักนะคะ ในห่วงจะมีอยู่4หลัก จากนั้นโซ่5แล้วเราจะมาถัก x ลงในห่วง ถัก x หรือคอทอนะคะ 1x จากนั้นในห่วงนี้เราจะพัน1ครั้ง8หลักนะคะ นับให้ครบนะคะ ให้ได้8หลัก จากนั้นเราจะคอทอ ลง ในห่วงต่อไปจะได้งานแบบนี้ จากนั้นเราจะโซ่5แล้วก็คอทอในหลักต่อไป โซ่5คอทอในห่วงนะคะ เราจะได้งานแบบนี้ ต่อไปเราก็ถักแบบนี้นะคะ8หลัก แล้วก็มาถักแบบนี้ เดี๋ยวพอครบแถว มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถักไปตามนี้เลยค่ะ เราถักมาจะครบแถวนะคะ จะได้งานหน้าตาแบบนี้ ตรงช่วงที่มี8หลัก จะมีอยู่3ลายนะคะ ทีนี้มาดูตอนจบเนาะ เราก็โซ่5ลงในห่วงสุดท้ายเลย ถักตามนี้เลยค่ะ สังเกตว่าหลักสุดท้ายจะเหมือนกันนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อไปมาดูแถวต่อไปกันนะคะ เราจะโซ่3แล้วก็พลิกงานกลับ แล้วก็ถักต่อไปเลย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเหมือนแถวแรกนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะพัน1ครั้ง2หลักโซ่2จากนั้นเราก็โซ่5แล้วก็มาขัดคอทอลงตรงนี้นะคะ จะได้งานแบบนี้ พอมาถึงตรงที่8หลักเราจะถักทุกหลักเลยนะคะ แต่ขั้นด้วยโซ่1ให้ครบ8หลัก คุณป้าจะทำให้ดู1ช่วงลายนะคะ ถักตามนี้เลยค่ะ พอเราได้ครบ8หลักแบบนี้ ตรงนี้เราก็จะคอทอ แล้วก็โซ่5คอทอ อันนี้คือ1ช่วงลายนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ ตรงนี้เราก็ถักไปเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมโซ่1ถักเหมือนลายนี้เลยค่ะ พอมาถึงใกล้จะจบงานเราก็กลับมาดูตรงนี้นะคะ ที่เราเริ่มต้นจะเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ ลงมือเลยค่ะ เราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ เวลาจบแถว ทีนี้มาดูตอนจบแถวนี้นิดนึงนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราจะเพิ่มขึ้นมา1หลักนะคะ ทิ่มลงไปในหลักสุดท้ายเลย เราก็จะได้เพิ่มขึ้นมา1หลัก ซึ่งก็เหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้นนั่นเองนะคะ นี่จะหลักจะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ในทุกแถวนะคะ ทีนี้มาดูแถวต่อไปเลย โซ่3ตรงนี้ก็ยังถักเหมือนเดิมซึ่งก็จะเหมือนกับที่เราถักนั่นเองนะคะ โซ่5 ทีนี้มาดูตรงนี้ เราจะพัน1ครั้งในทุกหลักเลยนะคะ พอได้1หลักแบบนี้เราโซ่3จิ้มลงตรงนี้เลย แล้วก็จะมีปุ่มแบบนี้ จากนั้นก็ ถักหลักต่อไป โซ่3ทำตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีอยู่8หลักนั่นเองนะคะ มองเห็นไหมคะนี่ ให้ครบ8หลักเลยนะ พอเราได้8หลักก็จะได้งานแบบนี้ ทีนี้เรามาคอทอลงตรงนี้เลย จากนั้นก็ถักในลายต่อไป ถักเหมือนกันเลยนะคะ นี่คือ1ช่วงลาย ถักไปแบบนี้เลยทุกลายนะคะ ตอนจบก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่5เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนแถวที่เราถักผ่านมา ค่ะ ถักตามนี้เลย พอเราถักครบแถวนะคะ จะได้งานแบบนี้ มาดูแถวต่อไป เริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่5 แถวนี้เราจะโซ่5ตลอดเลยนะคะ แล้วเราจะ นับลายนะคะที่มี8หลักเราจะ ข้ามหลักข้ามหลักนะคะ นับมา1ที่2แล้วเรา ลอดใต้นะคะ งานจะได้แบบนี้ จากนั้นโซ่5ข้าม1หลักมาหลักนี้เราลอด แบบนี้นะคะ ข้าม1หลัก เขาจะพอดีเลยนะคะถ้าเรา ถักถูกนะคะนี่จะเหลือหลักสุดท้ายแบบนี้ อันแรกนี้จะมีอยู่5โซ่5นะคะจะมีอยู่1 2 3 4 5จะมีอยู่5นะคะ ทีนี้ดูลายต่อไป โซ่5เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้าม1หลักเหมือนเดิม ถ้าเราถักถูกเขาจะลงตัวพอดีนะคะ ก็จะยากเฉพาะช่วงลายแรกนะคะ ต่อไปก็จะถักเหมือนกันเนาะ เราจะมานับดูนะคะตอนแรกจะมีอยู่5ห่วง มาดู ช่วงลายที่2 1 2 3 4นะคะเขาจะมีอยู่4ห่วง ตรงนี้พอเรานับไปเขาก็จะมีอยู่5ห่วง ถักตามนี้เลยค่ะ พอเราถักมาถึงครบแถวแล้วก็ตัดใหม่เลยนะคะแล้วเราก็จะต่อสีอื่นต่อสำหรับใครที่จะสลับสีนะคะถ้าใครไม่สลับสีก็ถักต่อไปเลยนะคะ พอจบแถวเราจะได้งานแบบนี้นะคะ ถ้าเราถักถูกแล้วเขาก็จะลงตัวพอดีนะคะ จะไม่มีหลักเหลือไว้นะคะ หลักช่วงลายนี้ ห่วงทั้งหมดนะคะ เพื่อให้แน่ใจแล้วก็นับดูนะคะ จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มีอยู่ 15 ห่วงนะคะ ค่ะ เราก็ตัดใหม่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูทำสีใหม่กันนะคะ สลับสีกันนะคะ คุณป้าตัดไหมเก็บใหม่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกด้านแบบนี้ออก ห่วงเราจะอยู่ด้านในนะคะ มาเริ่มเลย เริ่มจากหลักแรกนี้เลย เราจะทำไหมไว้แบบนี้ ตรงนี้ก็เริ่มต้นโซ่3เหมือนเดิม ลายก็เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่เราเปลี่ยนสี สำหรับสีใครจะชอบสีแบบไหนก็จัดตามสะดวกเลยนะคะ ตรงนี้ก็โซ่5เหมือนเดิม ยังถักลายเดิมอยู่นะคะ เพียงแต่เขาจะเพิ่มลายขึ้นมาเท่านั้น ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้ว ในห่วงนี้เราก็จะ ถัก8หลัก ครบแล้วเราก็จะ ถักคอทอในห่วง ถัดมานะคะ จากนั้นโซ่5ลงในห่วงต่อไป โซ่5แล้วก็ลงในห่วงต่อไป ตรงนี้จะมีอยู่2ห่วง จากนั้นเราก็ถัก8หลักไปเหมือนเดิม ถักให้ครบนะคะ นั่นก็ถักไปเหมือนเดิมค่ะ เหมือน ช่วงลายแรกแบบนี้เลย ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักเหมือนลายแรกเลย เพียงแต่ลายเขาจะเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราถักถูกต้องลายเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเองนะคะ จะเพิ่มตรงนี้ ตรงที่เป็นหลัก สุดท้ายขึ้นมา จะเห็นนะคะ ลายเพิ่มขึ้นมา ค่ะ ถักตามนี้เลย จนจบแถวนะคะ แถวนี้เดี๋ยวคุณป้าอธิบายให้ฟังนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับลายแรกเลย ถักเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ จะเห็นว่าลายเขาขยายออก สองฝั่งเลยนะคะ ถักเหมือนกันเลยค่ะ พอได้หนึ่งช่วงลายก็ต่อสีใหม่นะคะ ช่วงลายแรกจะมีอยู่3ลาย พอสีที่2จะมีอยู่4ลายนะคะ พอสีที่3เขาก็จะเพิ่มขึ้นมา2ฝั่งแบบนี้ คุณป้าจะไม่ถักให้ดูนะคะ ถักเหมือนกันเลยย้อนกลับมาดูนะคะ กับช่วงลายแรกถักเหมือนกันเนาะ ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ มาดูช่วงลายที่2นะคะ คุณป้าถักได้2ช่วงลายละ เราจะนับช่วงลายแบบนี้นะคะ ทางนี้เราก็จะนับ1 2ไปแบบนี้นะคะ แต่สำหรับทางนี้เราก็จะนับ1 2แบบนี้นะคะ3 4ไปแบบนี้ ค่ะ เข้าใจตามนี้เนาะ นี่คุณป้าได้2ช่วงลายแล้วนะคะ ก็จะได้ช่วงลายที่2ก็จะมีอยู่4ช่วงลายนะคะ ถ้าถักตามนี้ก็แสดงว่าเราถักถูกแล้วเนาะ ทีนี้มันมานับห่วงกันนะคะ เพื่อความมั่นใจว่าเราถักได้ถูกต้องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 จะมีอยู่19ห่วงนะคะ เพื่อที่จะไปต่อ แถวใหม่หรือช่วงลายใหม่นะคะ ทีนี้เราก็สลับสีต่อเนาะ พอตอนถักเราก็จะกลับด้านแบบนี้ ถักต่อไปนะคะ สังเกตดูว่าเราก็ถักเหมือนกันเลยกับลายแรกนี่แหละ เพียงแต่เขาจะเพิ่มขึ้นมานะคะ ตรงนี้เขาก็จะเฉียงไปแบบนี้ ถ้าเราถักผิดเราจะดูออกเลยนะคะ ดูออกว่าผิดตรงไหนเนาะ ค่ะ ถักตามนี้เลย สีต่อไปก็ทำ แบบเดิมเลยนะคะ เราจะถักไป4ช่วงลายนะคะ นับแบบนี้นะ แบบนี้ หรือ4สีแล้วเราก็จะมา ต่อตรงช่วงรักแร้กัน ถักไปก่อนนะคะ ให้ได้ครบ4ช่วงลาย ตามนี้เลยค่ะ มาดูช่วงลายที่3นะคะ ซึ่งคุณป้าก็ได้ทำไปแล้ว คุณป้าก็จะไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าจะถักเหมือนกันเลยเนาะ ช่วงลายที่3เราจะได้ลายแบบนี้ 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็มาดู ตรง ที่เราทำโซ่5เป็นห่วง จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ห่วงนะคะ แล้วเราก็ทำช่วงลายที่4ต่อเลยด้วยการ พลิกงานแบบนี้ แล้วก็เริ่มฝั่งนี้นะคะ ลงมือเลยค่ะ เดี๋ยวพอได้4ช่วงลายแล้วเราจะมาทำการเชื่อมต่อ นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ช่วงลายที่4คุณป้าก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ ช่วงลายที่4เราจะไม่ถักโซ่นะคะ ยังไม่ถักเดี๋ยวเราทำการเชื่อมต่อแล้วเราค่อยถักนะคะ ให้เพื่อนๆถักแบบนี้2ชิ้น4ช่วงลายแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อ ตรงใต้รักแร้แล้วก็ถักรอบตัวแล้วก็เชื่อมต่อตรงบ่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูเนาะที่งานที่เราสำเร็จแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้ อันนี้คือเรามาเชื่อมต่อตอนหลังนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อแบบนี้2ด้านเลย ค่ะ ก็คงจะต้องไปต่อกันในคลิปที่2นะคะ ให้เพื่อนๆถักแบบนี้ไว้2ชิ้น แล้วมาเจอกันในคลิปที่2นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถฝากข้อความไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะมาตอบให้ สำหรับคลิปนี้คุณป้าต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปที่2นะคะ สวัสดีค่ะ